สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน พ่อกับแม่จะกลับมาสลมกึบกัน เฮ้ย ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามา พิมพ์ชื่อบุคคลที่3กับผม ไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น FC ครับ ข่าวสาร สายข่าวรายงานมาว่า พ่อแม่ในนิทานเรื่องนี้พ่อกาดำ แม่กาดำ กับพ่อรถไถ จะกลับมา สลัมกึบกึบกัน เหรอ ผมงงมากเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นผมก็งงมากเลยว่า ทำไมมันเป็นขนาดนี้ ไม่มีที่ไปแล้วเหรออีดำ ไม่มีใครเอาแล้วเหรอ ต้องกลับมากินของเก่า นะครับสายข่าวลือกันทั้งครับพี่ครับลือกันทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้นะครับ ลือกันทั้งหมู่บ้านเลยครับว่า ตั้งแต่มีการแชทหลุดมานั้น FC ครับเรื่องมีการจะเอาอาวุธปืนกันนั้น ชาวบ้านก็ลือกันว่าเฮ้ย หรือว่าเขาจะกลับมารักกันหรือว่าเขาจะกลับมาสลมเกยกัน อันนี้ ก็ต้องรอติดตามชมครับแต่ส่วนตัวผมแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะต้องกลับมาสลมกึบกันต่อ เพราะว่านางเนี่ยไม่ค่อยมีที่ไป ไม่มีใครเอานะสิครับไม่มีใครเอานาง นะครับเพราะว่า ตำรวจก็ไม่เอา นะ คนนู้นก็ไม่เอาสุดท้ายก็ต้องกลับมา หาพ่อรถไถ นะครับ นะ ต้องกลับมาหาพ่อรถไถ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาครับ นะครับดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ครับ หรือแม่กาดำนะครับ FC ครับ นะครับ หรือว่าแม่กาดำตอนนี้ก็ หมดหนทางไปจะกลับมาสลุมกึ้ยกัน นะครับช่วงนั้นก็ที่เลิกลานไปเพราะว่าแม่กาดำไม่ยอมให้พ่อซี่ ไม่ยอมให้พ่อซี่ เนื่องจากเป็นโรคซีดอาซีอาซีอาซี อาซี เป็นโรคซีดอาซีอาซี อาซี อาซี เป็นโรคซีดคุณหมอนะครับก็ห้ามมีปฏิสัมพันธ์นะครับ กันนะครับห้ามมีปฏิสัมพันธ์กันเป็นระยะเวลา6 เดือน ครับ นะ6 เดือนห้ามมีปฏิสัมพันธ์กัน ก็คุณพ่อรถไถก็ อดใจไม่ไหวนะครับนะช่วงนั้นก็เลยไป ซื้อหม้อนะ โดยการที่อีดำแจ๊ะให้เงินไปซื้อหม้อนะสิ เสร็จปุ๊บนะครับนะ ก็มีปากเสียงกันอะไรกันก็เลิกลาไป นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นข้ออ้างนะครับ มันให้ซี่ได้แหละเข้าใจปะ มันให้มาให้สลมกึบกันได้แต่ว่า นะก็อย่างว่าสิครับนะ มันเป็นข้ออ้างช่วงนั้นอีดำคุยตำรวจด้วยช่วงนั้นคุยตำรวจ ช่วงนั้นคุยกับหลายคนเรื่องคดีฟาร์มเรื่องอะไรด้วยคุยตำรวจเรื่องคุย กันทั้งดึกๆดื่นๆนะครับ คุยกันในไลน์แยกห้องกันนอนอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ไอ้พ่อถ่ายมันก็อยากจะลองใจว่ามึงนอกใจกูจริงไหมมึงนอกใจกูไหม ถ้ามึงไม่นอกใจกูมึงจะให้กูสลมกี้ มึงจะให้กูซีเข้าใจปะ ทีนี้ พ่อถ่ายก็เกิดความเครียดมันไม่ยอมให้ซี่แสดงว่ามันต้องมีชู้มีกิ๊กแน่เลย นะ อีแม่กาดามีกิ๊กแน่เลยก็เลยมีทะเลาะกันปากเสียงกัน ครับ นะเลยทะเลาะกันเลยปากเสียงกัน นะสิเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกท่าน มีข่าวสายข่าวรายงานมาว่าจะกลับมาดีกัน นะครับจะกลับมาสลืมกึ๊กันจริงหรือเปล่า นะครับก็ลองติดตามชมได้ว่า มันจะสลืมกึ๊กกึ๊กกึ๊กันไหม มันจะมากึบกึบกึบกันไหมก็ต้องรอติดตามชมนะครับเตรียมอาหารหมาให้กับ FC ของอีดำแจะได้เลย นะอาหารหมาต้องเข้าอาหารไม่ต้องเข้าเลยนะ มึงอะนะครับก็มันก็เป็นอย่างที่ผมคำนวณแหละว่า สังเกตไหมล่ะว่าไอ้ห่า มึงเลิกกันไปแต่คนเลิกไปไม่ยอมเปิดตัว ไม่ยอมเปิดตัวผัวใหม่เมียใหม่สักทีเลยไม่ยอมเปิดตัวสักทีหนึ่งทุกคนสังเกตไหมอะ ผมนี่จอมสังเกตเลยนะ จริงๆ ผมมาสังเกตว่าทำไมมึงเลิกลากันไปทำไมมึงไม่ <coughs> แบบว่า ไม่เปิดตัวมึงไม่อะไรกันเลยกูก็เลยแบบผมก็เลยแบบแม่งงงว่า ผมแสดงว่าพวกมึงเนี่ยนะ มึงเลิกลาไปเพราะคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไง หรือเลิกลากันจริงแหละแต่ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ย คือ จะกลับมาดีกันหรือว่าจะกลับอะไรกันมาเนี่ย นะก็ต้องรอติดตามชมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง นะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันไป นะครับว่า ไอ้คู่นี้มันจะกลับมานั่นกันไหมแต่ว่าตอนนี้เขาลือทั้งหมู่บ้านเลยว่าจะกลับมาสลมกึบกัน ก็ขอให้พวกมึงโชคดีเว้ยมึงจะสลมกึบกัน มึงจะอะไรกันก็ขอให้พวกมึงโชคดี นะครับสุดท้ายพวกมึงก็โกหกสังคมกันไป นะ นะครับ จริงๆสุดท้ายพวกมึงก็โกหกสังคมอ่ะจริงๆคือ สังคมเขาตาสว่างพวกมึงจะกลับไปคืนดีกัน พวกมึงจะกลับไปซ้ำกันพวกมึงจะกลับไปรักกันมันก็เป็นเรื่องของพวกมึงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะในมุมมองของผมนะ แต่มึงก็ต้องชัดเจนเข้าใจปะมึงก็ต้องชัดเจน เข้าใจปะ ชัดเจนกับ FC อย่าไปปิดบังอย่าไปโกหก FC เขา FC เขากินข้าวไม่ได้กินหญ้าเข้าใจปะพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย เขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้าเพราะฉะนั้น พวกมึงจะโกหกหรือพวกมึงจะอะไรกันก็ทำกันให้เนียน นะครับเขาลือทั้งหมู่บ้านแล้วว่าพวกมึงจะกลับมาสลึมกึกกันเนี่ย เข้าใจปะ เขาลือทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้ แล้วแต่พวกมึงนะว่าจะยังไง พิจารณากันเอานะ แล้วแต่พวกมึง นะครับ ที่ผ่านมามันคือการแสดงใช่ไหมหรือว่ายังไงกูก็ไม่รู้นะ กูก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันคือการแสดง หรือว่ายังไงแต่กูมองแล้วว่าพวกมึงอ่ะแม่ง ตลบตะแหลตลบตะแลง ทำพ่อทำแม่แหละในนิทานเรื่องนี้นะ จริงๆผมมองเลยว่าตลบตะแลงทั้งหมดอ่ะ นะครับละครอ่ะเป็นละครทั้งหมดอ่ะ ตลบตะแลงทั้งหมดอ่ะ นะ ทั้งหมดเลยอ่ะเอางี้ดีป่ะ ตลบตะแลงหมดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับนาย อีแม่กาดำ นะครับ เหนื่อยใจครับจริงๆผมเหนื่อยใจ เหนื่อยใจที่สังคมต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย พวกคุณถอยได้พวกคุณถอยเถอะอย่าไปนั่นเลยเชื่อผมว่า ถอยจากอีดำเถอะเชื่อผมเถอะ นะครับเพราะว่าคนอย่างอีดำเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่มัน น่าติดตามหรือน่า อะไรเลยอ่ะ ไม่มี นะ ไม่มีอะไรน่าติดตามเลย จริง ชีวิตนะครับ อ่ะโอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็คงจะมานี้ครับก็รอติดตามชมครับ รอติดตามชมว่ามันจะ กลับมาสลึมมากึบกึบกึบกันไหมก็รอติดตามชมนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีลุ้นนะมีลุ้น นะครับนะ